หมิงทำอะไรอยู่คะ คอยอยู่ใช่ไหมคะ นิ่งนะคะ นี้เป็นหอคอยคู่ค่ะ สร้างด้วยฮานามิเจ็ดชิ้น สองข้างก็เป็นสิบสี่ ข้างบน หอคอยอะไรเนี่ย มีห้าชิ้น นี่ค่ะฮานามิถุงนี้ ท่าทางจะไม่ล่วงง่ายๆค่ะ แต่ไม่เป็นไร หยิบให้กิน โอเคปะ อ่ะ กินได้ กินอีกสิ แม่ให้กิน กินได้ คอยังอยู่ที่ขาอยู่เลย ให้พี่เยลลี่กินบ้างนะ ที่เหลือ ให้แค่นี้ จะเอาอีกเหรอ จะกินไหนอะ ให้แค่นี้ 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 ไม่ให้แล้ว พอแล้วไม่ให้แล้ว โอเค พอแล้วนะ Mingming ยิ้มก่อน ใครมา